สวัสดีครับ ผมชื่ออนันต์ หานวังนะครับ ตอนนี้เป็นวิทยากรอิสระ แล้วก็รับราชการด้วยนะครับ ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงตอนได้เรียน Act for Speech ครั้งแรก ผมเรียนเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มจะมีงานวิทยากรเข้ามามากขึ้นเลยอยากพัฒนาตัวเอง จึงจำได้เลยครับ วันแรกยังไม่เจอโค้ชเก๋นะครับ ท่านก็โทรมาถามว่า มาสัมภาษณ์และให้เราหาตัวตนให้เจอก่อนเข้าคอร์สเลยรู้สึกว่าเฮ้ย อาจารย์ท่านนี้เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด แม้ยังไม่เจอกัน เราก็มีการบ้านทำละค้นหาตัวเอง และตอนไปเรียนนะครับ ก็ได้เทคนิคแปลกๆใหม่ๆหลายอย่างครับ ในคอร์สนี่เรียนแบบหูปฏิบัติอย่างเดียวเลยครับ ผมเชื่อว่าการพูดเป็นทักษะครับ ทักษะแปลว่าฝึกได้ ดังนั้นถ้าต้องฝึกเนี่ย คอร์สของโค้ชเก๋มีทั้งการใช้จิตวิทยามารวมกับหลักการพูด แล้วก็ฝึกจริงๆ ได้รับคอมเมนต์จากอาจารย์เก๋นะครับ ซึ่งท่านมีประสบการณ์ด้านการพูดน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีให้กับบริษัทเอกชนต่างๆ แล้วก็ หน่วยราชการต่างๆ คิดว่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับ จะช่วย พัฒนาทักษะของทุกท่านที่คิดจะหาคอร์สดีๆเรียนสักคอร์สหนึ่งโดยเฉพาะท่านที่ต้องการเป็นเทรนเนอร์นะครับ โค้ชเก๋เก่งมากครับ เรื่องในการออกแบบกิจกรรม เพราะว่าท่านเป็น organize เก่านะครับ จะมองออกเน้น context มากกว่า content แสงสีเสียงประมาณนี้ครับ เราจะได้เรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะทักษะด้านการพูดนะครับ แต่ทั้งทักษะ สูตรการพูดนะครับ ถ้าใครจะเริ่มเป็นวิทยากรนะครับ ถ้าจะหาคอร์สแนะนำคอร์สนี้เลยครับ ของ Act for Speech ครับ ขอบคุณครับ